หยิบเลยค่ะ เอาไปกินเองๆสุขภาพแข็งแรงทุกคน
กับข้าวที่อยู่บนโต๊ะนี้ ถ้าใครคิดว่าไม่กินแล้วอย่าเอาไป
เชิญค่ะ เชิญ หยิบเลยค่ะ เลือกเลย ผักบุ้งนี่ก็กินดีนะคะ
กินไปคนละถุงเลย คนละถุงเลย กับข้าวคนละถุง
อ่ารับแมสด้วยนะคะ
ใส่แมส
อ่าขอบคุณท่านเจ้าภาพนะคะ
เอากับข้าวคนละถุงเอา
ใส่แมสหน่อยนะคะ
ครับ
ช่วยใส่แมสหน่อยนะ
ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
อ่ากรุณาใส่แมสด้วยนะคะ
ถ้าเอาก็เอา
แล้วก็ยืนห่างๆกันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องชิดมากสำหรับคนที่มีบัตรได้ทุกคนนะคะ
อ่ากับข้าวได้แล้ว ไปรับรับรับสตังค์ก่อนอ่ามีแจก มีแจกค่ารถค่ารถ
เรียนดีนะ
แจกอ่าคนละถุงอ่าคนละถุง
อาหารบนโต๊ะนี้หยิบได้เลยนะคะ อยากได้ไหนหยิบเลยนะคะ เป็นอาหารที่ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วข้าวนี่ก็ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วไปกินได้เลย
เหมือนกันครับคนละถุงไปเลย
หยิบได้ตามสะ.